ภาษาเทพหลุยมิลลิมาเริ่มกันดีกว่าเริ่มจากดิวแล้วกันกูเบื่อเริ่มเองแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เริ่มเธอเริ่ม
อ่างลิงเจอ๋อลุงตาอ่าลุงปาลิงกาซิงดง
ลมดาวฮามีนทำไมลอมโต๊ะมอทีอ้าวจะลองดู
เมา
เชื่อว่าเมา
อันนี้คือบอกใช่ไหมพี่
แฮชแท็กเมาเหมือนบอกว่าเมาอ่ะ
ปากกาชีและปากกระปูปากกระปูซาลามาซาลามาคือตาฮีตาลามีตาละโข
โอ้ยโอ้ยอยากเข้ามาอยากเข้ามากูกลัว
เมา
โอ้โหเล่นตับโอ้โห
ไอ้จ๋า ไอ้ดาสกิจักร ไอ้ยังไม่ใช่
เฮ้ยมันคือเราไว้เล่าเลยนะ
โอ้โหตายเองเยอะ
เขาเล่นไวรัลอ่ะ ใน TikTok อ่ะ ลูกอีมัมลูกมัมลูกมัมลูกอีมัมลูกมัมลูกมัมบู
โดนเขาไปดูรถที่ไหน ลุยชนะ
เย้ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ สนุกมากเลยนะครับเก่งมากสนุกมากเลยขอบคุณด้วยกันครับผมกับแม่ของทุกคนนะครับผม